มีส่วนลดให้ก็ได้ออเดอร์มากขึ้น ดึงดูดลูกค้าให้มากขึ้นด้วยแท็กส่วนลดสีชมพู โดยทั่วไปแล้วร้านที่ให้ส่วนลดจะมีออเดอร์เพิ่มขึ้น สอง เท่า เริ่มกระตุ้นธุรกิจของคุณได้ทันทีพรุ่งนี้เลย ไปที่เครื่องมือทางการตลาด ในพอร์ทัลร้านอาหารและเลือกร้านที่จะให้ส่วนลด คลิกได้ออเดอร์เพิ่มขึ้นด้วยส่วนลด และเลือกดำเนินการจองต่อ สร้างส่วนลดแบบกำหนดเองหรือใช้ส่วนลดที่พร้อมใช้งานของเรา ต่อไปนี้คือวิธีการสร้างส่วนลดแบบกำหนดเอง คลิกสร้างส่วนลด เลือกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ คุณสามารถให้ส่วนลดกับลูกค้า Panda Pro ที่มีมูลค่าใช้จ่ายที่สูงโดยเลือก Panda Pro เป็นกลุ่มเป้าหมาย ใส่มูลค่าส่วนลดเพื่อใช้กับเมนูทั้งหมดของคุณ เลือกเปอร์เซ็นต์ของส่วนลด กำหนดวันที่เริ่มต้นของการใช้ส่วนลด เริ่มใช้งานแคมเปญได้ทันทีในวันถัดไป หากคุณลงทะเบียนในวันแรกของเดือนวันสิ้นสุดที่เร็วที่สุด จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนเดียวกัน หากคุณลงทะเบียนหลังวันแรกของเดือนวันสิ้นสุดที่เร็วที่สุดคือวันสุดท้ายของเดือนถัดไป คลิกตรวจสอบส่วนลด ทบทวนรายละเอียดก่อนคลิก ยืนยันส่วนลด การคลิก ยืนยันส่วนลด หมายความว่าคุณได้ยินยอมที่จะจ่ายค่าส่วนลดอย่าลืมดูที่หน้าคำถามที่พบบ่อยของเราหรืออ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขฉบับเต็ม คลิก ยืนยันส่วนลด เพื่อเริ่มแคมเปญของคุณ ใช้ส่วนลดพร้อมใช้ที่คัดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เลื่อนดูแพ็กส่วนลดของเราเพื่อค้นหาส่วนลดพร้อมใช้ต่างๆ เลือกส่วนลดพร้อมใช้กับเมนูทั้งหมดของคุณ เลือกวัตถุประสงค์ของส่วนลด ตรวจสอบระยะเวลาของดีลที่คุณเลือก คลิก เข้าร่วม เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขของส่วนลดพร้อมใช้ที่คุณเลือก คลิก เข้าร่วม เพื่อดำเนินการต่อและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ดึงดูดลูกค้าที่มีมูลค่าสูงด้วย Panda Pro Panda Pro เป็นแผนการสมัครสมาชิกของ foodpanda ที่จะให้ส่วนลดและสิทธิประโยชน์กับลูกค้าจากร้านอาหารและร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ Panda Pro ช่วยให้คุณเข้าถึงฐานลูกค้าชั้นนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ foodpanda ที่ออเดอร์และใช้จ่ายมากกว่าลูกค้าทั่วไปถึง สอง เท่า รับรายได้จากผู้สมัครสมาชิก Panda Pro มากกว่าลูกค้า foodpanda ทั่วไปถึง สาม เท่า ได้ใจลูกค้าที่มีมูลค่าสูงและเป็นตัวเลือกแรกๆของพวกเขา เลือก Panda Pro จากส่วนลดพร้อมใช้ของเราและคลิกเข้าร่วมเพื่ออ่านรายละเอียดรวมถึงข้อกำหนดและเงื่อนไข คลิกเข้าร่วมเพื่อดำเนินการต่อและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข สามารถยกเลิกส่วนลดได้ตลอดเวลา ไปที่ส่วนลดปัจจุบันและคลิกบนส่วนลดที่คุณต้องการยกเลิก คลิกยกเลิกส่วนลด ยืนยันการยกเลิก คุณสามารถสร้างส่วนลดหลายรายการและยกเลิกได้ตลอดเวลาเราขอแนะนำให้ใช้งานประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันเพื่อดูยอดขาย ดูภาพรวมและรายงานของดีในแคมเปญของคุณด้วยผลการดำเนินงานของส่วนลด การดูภาพรวมจะช่วยให้คุณติดตามจำนวนออเดอร์ทั้งหมด ยอดขาย และลูกค้าจากส่วนลดทั้งหมด ติดตามการดำเนินงานของส่วนลดแต่ละรายการโดยคลิกที่ดีที่ต้องการ ติดตามโปรโมชั่นของคุณทั้งโปรโมชั่นที่ผ่านมาที่ใช้งานอยู่และที่กำลังจะมาถึง ดูส่วนลดทั้งที่ผ่านมาที่กำลังจะมาถึงและที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ได้ที่ส่วนลดล่าสุด ใช้แถบการค้นหาเพื่อคัดกรองตามประเภทส่วนลด